ในครอบครัวของลุงหนวดโกโกยังคงแข็งแกร่ง ยังคงเข้มข้น ยังคงอิ่มแป้กันอยู่เหมือนเดิม แฟนๆในบ้านคงแบบถูกอกถูกใจกันเนาะแต่ก็ฝากรบกวนกดติดตามช่องนี้กันด้วยนี่คือช่องใหม่ ช่องเก่าติดปีกไปเรียบร้อยฝากกันด้วยนะครับ และเดี๋ยววันนี้ลุงจะจัด สาม คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างไปชมพร้อมกันครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นบอลกัลโช่ seriea ครับ ระหว่างกายาลี่เจอกับลาซิโอครับ ในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ โดยผลงานของกายาลี่ ห้า เกมหลังสุด ค่อนข้างสวิงครับ เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวชนะ เดี๋ยวเสมอชนะ แล้วก็เดี๋ยวล่าสุดแพ้แล้วครับ ส่วนทางด้านลาซิโอครับผลงานค่อนข้างมีความต่อเนื่องนิดหน่อยนะครับ โดยเสมอ หนึ่ง ชนะ สอง และ สอง เกมล่าสุด แพ้ สอง ครับ นะฮะนี่คือผลงานของลาซิโอ ส่วนทางด้านกายาลี่เนี่ยเมื่อดูการเล่นในบ้านแล้วมันเป็นทีมที่เล่นในบ้านไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ เหมือนฟอร์มแมนยูกูเลยคาบ้านตลอดนะครับส่วนทางด้านลาซิโอเล่นนอกบ้านอยู่ในระดับกลางๆครับชนะได้ หก แพ้ไป ห้า จาก สิบเอ็ด เกมครับสำหรับลาซิโอนะครับโดยวันนี้ครับผู้เล่นกายาลี่ที่น่าจับตามองเขาจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ หน้าเป้าของเขาเนี่ยนะครับเป็นโรเบโต บิโครีครับ ส่วนทางด้านลาซิโอครับจะมาในแผนเดียวกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าของเขาเป็นวาเลนติน กาสเตยานอสครับ แล้วก็มีตัวน่าสนใจอย่างมัสเตีย คัสซานยีอันนี้ผู้เล่นตัวสำคัญของลาซิโอเหมือนกันนะครับ โดยในมุมมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับ ถ้าดูจากฟอร์มการเล่น ถือว่าคู่นี้พอๆกันและลาซิโอสองเกมล่าสุดที่ไม่ชนะมาแล้วนะครับ ถือว่าผลงานสะดุดเหมือนกัน ส่วนทางด้านกายาลี่ครับ ถ้าดูตรงถ้าดูตามนี้จริงๆอ่ะผลงานเกมเหย้าของเขาอ่ะเกมล่าสุดก็เพิ่งชนะเลเช่มาแต่เลเช่เป็นทีมอยู่ท้ายตาราง แล้ววันนี้มาเจอลาซิโอ มันไม่ง่ายเหมือนวันที่เจอเลเช่แน่นอนครับ แต่สภาพรวมลุงมองว่า head to head เนี่ยลาซิโออาจจะดูข่มกว่าครับ แต่ด้วยฟอร์มตอนนี้ครับ ลุงมองว่ากายาลี่ถ้าวันนี้เป็นเจ้าบ้าน ก็น่าจะมีผลเรื่องเสียงเชียร์ เพราะนั้นลุงมองว่าลาซิโอเกมนี้อาจจะไม่ชนะครับ อาจจะออกเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าออกเสมอไปกายาลี่ดีกว่าครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ สอง ครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ระหว่างเชลซีเจอกับเวสต์แฮมครับ ในเวลาตีสามครับ โดยผลงานของเชลซีในช่วงหลังครับ ค่อนข้างยังไม่นิ่งนะ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดครับ เสมอ สอง ชนะ สอง และเกมล่าสุดแพ้แมนซิตี้มานะครับ ส่วนด้านเวสต์แฮมครับ ตั้งแต่เปลี่ยนกุนซือใหม่ ผลงานก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ โดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดครับ แพ้ สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับ โดยแกรมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยคุมมาแล้ว สาม เกมครับ ก็ผลสกอร์ออกทุกหน้าเลยครับ ชนะเสมอแพ้นะครับ โดยเกมล่าสุดเสมอแอสตันวิลล่านะครับ โดยวันนี้ครับทางด้านเชลซีจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าของเขาเป็นนิโคลัสแจ็คสัน ส่วนตัวรุกนะครับก็จะเป็นจาดอนซานโชโคพาเมอร์ มานูเอเก้ครับ ส่วนทางด้านเวสต์แฮมเขาจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าของเขาจะเป็นลูคัสปาเกต้านะครับ และตัวรุกอย่างโมฮัมเหม็ดคูดุส และก็เอเมอร์สันไพเมรี่ กาลอสโซเร่ และก็เอสสันอาวาเรสอะไรพวกนี้จะพร้อมลงสนามนะครับ โดยในมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับ ถ้าดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยเชลซีดูเหนือกว่าครับ แล้ววันนี้มาเจอทีมของเวสต์แฮมที่ฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่ง ทีมของกุนซือใหม่อย่างแกรมพอตเตอร์ที่เคยคุมเชลซีมาเหมือนกันนะครับ วันนี้ลุงมองว่าเชลซีเนี่ย มีโอกาสชนะ แล้วเพดานไม่ได้ให้มาเยอะไปสำหรับลุงลุงมองว่าเป็นโอกาสที่น่าจะมีโอกาสไต่ขึ้นไปถึงนะครับลุงเลยมองว่าวันนี้เชลซีเล่นในถิ่นตัวเองไม่น่าพลาดนะครับจัดไปที่เชลซีดีกว่าครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ สาม ครับ เป็นบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพระหว่างมิดเดิลโบเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับ ในเวลาตีสามครับ ต้องบอกเลยครับผลงานมิดเดิลโบผลงานในช่วงหลังตกลงไปอย่างน่าใจหายครับ แพ้ สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ชนะเพียงแค่ หนึ่ง เกมจาก ห้า เกมครับ ส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับ ห้า เกมหลังสุดหนักไปทางเสมอ โชว์ความเหนียวแน่นครับ และก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับ โดยชนะ สอง เสมอ สาม ครับ โดยวันนี้ในมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้เนี่ยมิดเดิลโบเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใน ห้า เกมหลังสุดตามสถิติที่ลุงพูดไป แถมเกมในบ้านก็ไม่ค่อยชัวร์อีก ส่วนท่านทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ครับกลับเล่นได้เหนียวแน่น ห้า เกมที่ผ่านมาไม่แพ้ใครตามสถิติที่ลุงพูดไปอีกเช่นกันครับ เพราะนั้นแล้วสถิติที่เจอมาเป็นทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าเมื่อเจอมิดเดิลโบเพราะนั้นวันนี้ลุงมองไปที่ทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์น่าลุ้นน่าเชียร์กว่าครับพี่น้องก็จบลงไปกับ สาม คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่ใต้โปรไฟล์ครับของดีอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว รีบเข้าไปจอยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้อง